พอเราเปิดขายข้างทางปุ๊บอ้าวมีมะละกอฮอลแลนด์ขายด้วยเหรอ อุ้ยทำไมมันถูกจังเหลือกิโลละสองบาทเห็นแล้วอยากจะน้ำตาร่วงไหมคืออย่างน้อยเราก็ยังมีเงินจ่ายลูกน้องรายได้เราจะสูญหายแต่เราก็พยายามดิ้นดิ้นเพื่อให้ลูกน้องมีกินมีใช้เราท้อไหม เราก็ท้อ แต่ว่าเราไม่ถอย ก็กระทบมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเอ่อจะเป็น งานละคร งานร้องเพลงคอนเสิร์ตแม้กระทั่งงานค้าขายผลผลิตของเรา กระทบหมดเลย พืชผัก ธัญญาหารของเราก็ไม่มีตลาดจะให้ลง เพราะว่าทุกตลาดปิดบ้าง เดี๋ยวก็มีคลัสเตอร์ลงมั่งเดี๋ยวอบฆ่าเชื้อเป็นอย่างนี้ตลอด แล้วก็ข้าวของเราก็เสียหายเยอะค่ะเราเราไม่ได้มาขายหรอกค่ะเราเราจะมีพ่อค้าคนกลางมาซื้อเราที่ที่ไร่เลยเพราะว่าทุกคนต้องกินต้องใช้เนาะทั้งข้าวทั้งผักทั้งมะละกอทั้ง พวกปลาอย่างเงี้ยค่ะมันมีทั้งปลาแดดเดียวทำปลาย่างปลาลมควัน ปลาส้ม มันมีทุกอย่างเลยค่ะมันขายได้ เพราะว่ามันเป็นอาหาร อย่างข้าวของเราเงี้ยขายดีมากเลยเป็นข้าวสุขภาพ ก็ตั้งแต่ มันก็ ยอดมันตกลงมาตลอดจนที่ว่าเลวร้ายที่สุดก็เมื่อเดือนมีนา มีนาที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงวันนี้ ไม่มีออเดอร์สักใบเลย ไม่มีไม่ได้เขียนบิลเลยค่ะมีแต่คนมาซื้อเอ่อ สองพันสามพันแทนที่ว่า เอ่อเขาโทรมาอ้าวโอเคนะห้าตัน สามตันอย่างน้อยห้าตัน แปดตันนะอ๋อหรือจะตกลงว่าเอ่อสี่พ่วงนะห้าพ่วงนะอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เจ็ดแปดตันขึ้นไปสิบตันอย่างน้อยก็มีห้าตันอ่ะเพราะว่าสวนแม่มันมีมะละกอฮอลแลนด์ มันมี มะละกอแขกดำมีแขกนวลสำหรับเอาไปทำส้มตำแล้วก็มีพริกแล้วก็ มีกล้วยน้ำว้าอีกสิบไร่กล้วยหอมทองอีกสิบไร่ แล้วก็มีกระชาย มีเผือก แล้วก็มีผักบุ้งเนี่ยเมื่อ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเกี่ยวผักบุ้งทิ้งสองไร่ ใช่ไหม ก็ก็ เอ็ม เค เอ็ม เค เขาไม่ให้นั่ง หรือก็คนกลัวโควิด พอผักบุ้งมาอายุมันสิบเก้าวันยี่สิบวันเนี่ยพอเลยวันมันแล้วมันก็เขาก็ไม่เอามันก็แก่ไงคะ มันก็แก่แก่แล้วมันเขาก็ไม่สั่ง เราก็ต้องทิ้งสองไร่เราก็ต้องเกี่ยวมาให้ปลากินเกี่ยวมาให้งัวกินแจกเขาอะไรเงี้ยค่ะ ทิ้งทิ้งว่างเสียหายยับเยินคือเราคือเราก็สู้อ่ะหมายถึงว่าเรา เราก็มี ตัวอื่น อย่าง กระชายเราก็ยังเอากระชายมาทำได้แล้วก็ตอนนี้เอากระชายเนี่ย เอามาสกัดเป็น เป็นยารักษา ต้านไวรัสอะไรพวกนี้ค่ะ คืออย่างน้อยเราก็ยังมีเงินจ่ายลูกน้อง รายได้เราจะลดลง รายได้เราจะสูญหาย แต่เราก็พยายามดิ้น ดิ้นเพื่อให้ลูกน้องมีกินมีใช้ ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้น ลูกน้องเราสิบกว่าคนนี่ก็จะแย่เลยอะค่ะ ตัดสินใจมาขายเพราะว่ามะละกอเนี่ย พอสมมุติว่าแต่ก่อนเนี่ยไซส์ A เนี่ย เกรด A ลูกสมมติว่ากิโลหนึ่งกิโลขึ้นไปกิโลสองขีดสามขีด ถ้าคือกิโลขึ้นเนี่ย รัสเซียเคยสั่งเราเนี่ย อาทิตย์หนึ่งยี่สิบตัน เดี๋ยวนี้เหลืออาทิตย์หนึ่งสองตันสามตันอ่าแล้วอย่างไซส์ของดูไบเนี่ยหกเจ็ดขีด เพราะดูไบเขาจะไม่เอาไซส์ใหญ่นะเขาบอกว่ามันไม่อร่อย เขาจะต้องเอาไซส์หกเจ็ดขีด ดูไบเนี่ยแต่ก่อนอาทิตย์หนึ่งเป็นสิบตัน เดี๋ยวนี้ก็เหลือสามตัน เขาก็ถามว่าทำไมถึงมาขายล่ะ ก็บอกมันเยอะ พอพอไม่มีตลาดปุ๊บทุกอย่างเขาก็กดดันเรา ถ้าสุกคาต้นหรือเหลืองมีแต้มมีอะไรอย่างนี้ออกมาเนี่ย เขาตีเป็นราคาโรงงานให้เราอ่ะ คิดดูสิ เหลือกิโลละสองบาท เห็นแล้วอยากจะน้ำตาร่วงไหม เวลาเราเข้าสวนเราทีนึงมันเหลือง มันอากาศมันร้อนมันเหลืองเหลืองไปหมดเลย แล้วก็มองเข้าไปเนี่ย น้ำตามันจะร่วง เพราะที่เห็นเนี่ยคือต้องทิ้งแน่นอน เพราะว่าโรงงานตอนนี้ก็มากดเราเหลือละกิโลละบาท เราบอกถ้ากิโลละบาทเนี่ย ค่ารถน้ำมันไปส่งมันก็ไม่พอแล้ว เราทำไม่ได้ เราก็ต้องทิ้งมะละกอวันหนึ่งสามสี่ตัน บางวันห้าตัน มันเยอะอะค่ะ เพราะว่าเราเก็บไม่ทัน มันไม่มีตลาดลง ถ้ามันมีตลาดลง เราก็เอาไปที่ตลาดไหนใครก็เอา นี่โรงเรียนก็ปิด อะไรก็ปิด ค่ะ ก็มีคนที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็แบบว่าเขาไม่มีตลาดไปไง พอเราเปิดขายข้างทางปุ๊บอ้าวมีมะละกอฮอลแลนด์ขายด้วยเหรอ อุ้ยทำไมมันถูกจัง บอกค่าขาย ขายนี่เพื่อว่าแบ่งปันกันกิน อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอสำหรับชีวิตของของเราเนี่ย เขามันมีภาษิตตรงที่ว่า เวลาขึ้นอย่าเหลิง เวลาขึ้นอย่าหลง เวลาเวลาลงอะอย่าท้อ เพราะมันชีวิตมันมีขึ้นมีลงใช่ไหมเวลาขึ้นก็อย่าหลง หลงตัวเองใช้เงินแบบแบบสบายเกินไปอ่ะ ต้องนึกถึงว่าวันหนึ่งอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างก็ไม่รู้ เวลาลงก็อย่าไปท้อ ถึงเวลานี้เราท้อไหม เราก็ท้อ แต่ว่าเราไม่ถอย เราถอยไม่ได้ เพราะมันคือมันคืออาชีพเรา ลูกน้องที่เราต้องรับผิดชอบอีกตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วที่ดินที่นาอีกอ่ะ เราก็ต้องจำเป็นต้องสู้ค่ะ คือถ้าเราไม่สู้เรายิ่งจะตาย ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเรายิ่งตาย เราต้องสู้ค่ะ เพราะว่ามันมันเจอมันมันสามครั้งละ วิกฤตเนี่ยไม่รู้จะมีสี่มีห้าเราก็ต้องทำใจแล้วตอนนี้ เราบอกบอกได้คำเดียวว่ามันมันไม่จบภายใน สองสามเดือนนี้แน่นอน ฉะนั้นเราต้องคิดว่าเราจะต้องอยู่กับเขาให้ได้อะโควิดเนี่ย รู้จักเอาตัวรอด นะคะ มีเงินมีทองก็สำรองไว้บ้าง อย่าไปหลง อย่าไป อะไรมากมายกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นก็ตัดตัดมันออกไปก่อน